ครับผมสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมืออาชีพที่เคารพทุกท่านครับผมทั้งทาง Facebook แล้วก็ทั้งทาง YouTube นะครับพบกับผมครับผมบ่าวพีพารวย ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับวันนี้ผมเตรียมปุ๋ยหัวคนป่าไว้สำหรับรองพื้น ปีนี้ทำนาปีครับผมจำนวน 5 ไร่ครับปีนี้ก็เตรียมพันธุ์ข้าวปลูกไว้ที่ 3 กระสอบ โดยคิด อัตราการใช้อยู่ที่ 15 กิโลกรัมต่อไร่ ครับ มี 5 ไร่ก็ 75 กิโลกรัม คิดเป็นกระสอบก็กระสอบละ25 กิโลกรัมก็เป็น 3 กระสอบได้รับการสนับสนุนจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเพียรทองรุ่งเรืองการเกษตรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นเครือข่ายเพื่อนค้าปุ๋ยตาหัวคนป่า ท่านใดที่สนใจพันธุ์ข้าวหรือว่าปุ๋ยตาหัวคนป่านะครับ สะดวกทางนู้นก็เข้าไปได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ทางร้านเพียรทองก็จำหน่ายพันธุ์ข้าวปลูก ทั้งนาปีแล้วก็นาปังนะครับ มีข้าวสารมีอุปกรณ์การเกษตรเยอะแยะมากมาย นะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยตาหัวคนป่านะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันพี่น้องทางนู้นนะครับ พูดถึงปุ๋ยตาหัวคนป่าสำหรับนาของผมปีนี้ทำ5ไร่ ครับ ผมใช้ปุ๋ยตาหัวคนป่าสูตร 20 88 บวก 1 แมกนีเซียมจำนวน 1 กระสอบ แล้วก็ข้างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสารเสริมประสิทธิภาพทางดิน ชื่อว่าโบ GR นะครับจำนวน 5 ถุง เหตุผลที่ผมใช้ปุ๋ยหัวคนป่าสูตร 20 88 1 กระสอบต่อ 5 ไร่นะครับ ไม่ใช่ว่าเลื่อนลอยนะครับ มันมีวิธีการคิดที่ไปที่มานะครับ ก็คือ ปุ๋ยหัวคนป่าสูตร 20 88 นะครับ เป็นเนื้อปุ๋ยแท้ 100% เพราะฉะนั้น 50 กิโลกรัมก็มีแต่เนื้อปุ๋ยแท้ๆ 100%เลย ธาตุอาหารรวมกัน 3 ตัว NPK ก็เท่ากับ6 36%นะครับ ผมใช้ 5 ไร่นะครับ คิดแบบนี้ครับพี่น้อง เอา 36%ปุ๋ยนี่ หาร 5 ตกไร่ละ 7.2%ปุ๋ยนะครับ เปอร์เซ็นต์แค่นี้เพียงพอแล้วสำหรับ การเจริญเติบโตของข้าวในระยะแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเราให้เปอร์เซ็นต์ปุ๋ยที่มันเข้มข้นเกิน 10%ขึ้นไปนี้อาจจะทำให้ข้าว เกิดโรคได้นะครับ เพราะว่าอาจจะไป เร่งการเจริญเติบโตเยอะเกินไปหรือว่า ในช่วงที่ไม่มีน้ำนะครับ มันก็ความเข้มข้นของปุ๋ยนี่มันจะไปทำให้ ต้นข้าวเนี่ยมันเกิดผลเสียได้ เพราะว่าในต้นข้าวมันความชื้นมันน้อยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีน้ำนะครับ สูตรนี้ผมก็จะแนะนำอยู่ที่ 2.5 ไร่ นะครับ เราก็จะใส่อยู่ที่ ในช่วงที่แตกกอนะครับ ในช่วงที่ข้าวแตกกอ ก็แนะนำที่ 15%ปุ๋ย ต่อ 1 ไร่นะครับ 15% ปุ๋ยก็คือเอาเหมือนเดิมเลยนะครับผม NPK 3 ตัว รวมกันแล้วก็หาร 15 ก็จะตก 2.4 ไร่นะครับไม่ถึง 2.5 แต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับ 2.5 ไร่ 2 ไร่ครึ่งก็โอเค นี่คือที่ไปที่มาที่ผมใช้ ปุ๋ยตราหัวคนป่าสูตร 20-8-8 รองพื้น 5 ไร่นะครับ แต่ว่าผมนะครับปีนี้มาใช้โบด้วยเพื่อ เสริมประสิทธิภาพของปุ๋ยตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับปรุงบำรุงดินได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินดีดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็มก็สามารถใช้ได้นะครับโบ GR ถุงเล็กๆแค่นี้บรรจุ 1.6 กิโลกรัมหรือว่า 1,600 กรัม ครับ1ถุงต่อ1ไร่นะครับ อันนี้ก็มีที่ไปที่มาไม่ใช่บอกว่า1ถุงต่อ1ไร่จะได้เลยนะครับ พี่น้องมันมีวิธีการคิดแล้วก็มีเหตุมีผลนะครับ เราบรรจุ 1.6 กิโลกรัมนะครับโบจะเป็นเม็ดสีดำตัวนี้นะครับ นี่ 1.6 กิโลกรัม ก็คือ 1,600 กรัมนะครับ 1,600 กรัมเนี่ยเราคิดอย่างนี้ครับ อัตราต่อไร่เนี่ย 1,600 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นโบ1กรัมต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรนะครับ เห็นไหมว่ามัน ประสิทธิภาพ มันคับถุงจริงๆนะครับ โดยองค์ประกอบนะครับที่ผมผสมเข้าไป อันนี้เป็นฝั่งนี้จะเป็น 20-88 ตาหัวคนป่านะครับ องค์ประกอบก็จะมีแม่ปุ๋ยนะครับ มียูเรีย มีแอมโมเนียม มีแดบ มีม็อบ แล้วก็มีธาตุอาหารรองคือแมกนีเซียม ที่ผสมเข้าไปตัวนี้ก็คือโบนะครับ องค์ประกอบของโบนี่มันมี หลักๆก็จะอยู่ที่ 5 หรือ 6 อย่างนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทวนให้ฟังนะครับ ก็จะมีกรดฮิวมิกนะครับ อันดับแรก มีสาหร่ายทะเล มีกรดไฟซิติก มีเบนโทไนท์ แล้วก็มีกรดอะมิโน นะครับ มีอยู่ 5 อย่าง อีกอย่างหนึ่งมันคืออะไรนี่อยู่ข้างหลังนะครับ พี่น้อง ค่อยไปซื้อแล้วก็มาอ่านดูนะครับ เนี่ยเราจะเขียนรายละเอียดบอกตรงนี้หมดเลยนะครับ อ๋อกรดอะไรเนี่ย ไมโออิโนซิทอลนะครับ นี่แหละ องค์ประกอบของ โบ GR นะครับ ถุงเล็กๆแค่นี้แต่ว่าคุณภาพ คับถุงเลย อัตราการใช้ก็ 1 ถุงต่อไร่นะครับ 1 ถุงบรรจุ 1,600 กรัม ต่อ 1,600 ตารางเมตร ขายปลีกอยู่ที่ถุงละ 200 บาท เพราะฉะนั้นถ้า พ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากจะปรับปรุงดิน หรือว่าอยากจะเสริมประสิทธิภาพทางดิน ก็แนะนำให้ใช้โบนะครับ 1 ถุงต่อ 1 ไร่ ปีนี้ก็ถือว่าผมลักไก่คนหว่านปุ๋ยเหมือนกันนะครับนี่เพราะว่าปกติแล้วถ้า เราใช้สารปรับสภาพดินนะครับ1กระสอบ เราต้องจ้างเขาหว่าน นะครับจำนวน 100 บาทต่อ 1 กระสอบ แต่ว่าผมแอบเอามาผสมกันแล้วเรียบร้อยนะครับกับปุ๋ยหัวคนป่าสูตร 20-88 เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ที่ 1 กระสอบนะค่าจ้างหว่านก็ 100 บาทเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเราซื้อสารปรับสภาพดินทั่วไปนะตรงนี้จะเป็น 5 กระสอบ แล้วก็หัวคนป่าก็จะเป็น 1 กระสอบรวมแล้วค่าจ้างหว่านก็จะเป็น 600 บาท แต่ว่าผมได้จ่ายแค่ 100 บาท แต่ว่าแล้วก็ คุณภาพของเนื้อปุ๋ยอะไรเนี่ยครับ มัน สุดยอดมากเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยต่อไร่ในช่วงในรอบรองพื้นอยู่ที่ 7.2%นะครับผมฝากไว้ให้ใช้ครับผมพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรมืออาชีพ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ